สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับในบีที่สามร้อยสี่สิบสามครับผมหน้าหมายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะแถวบ่อประปานะครับแถวสนามเด็กเล่นนะครับ วันนี้มาลุ้นสองระยะครับห้าสี่กับสี่ห้าครับกับไม้ตายเบากับ balance แตะนะครับผมแล้ว test หน้าดินอีกสี่คันนะครับผมมาลุ้นมาติดตามเชียร์กันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับมีอาการอยู่ครับผมคอยไปลุ้นกันครับผมก็ลงไปสองระยะแล้วครับผมระยะสี่ห้ากับห้าสี่ครับ แถวบ่อประปาแถวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับแล้วลงหน้าดินไปทั้งหมดสี่คันมีตอดอยู่เรื่อยๆครับแต่ยังไม่ติดน่าจะเป็นปลาตะเพียนเล็กครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับช่วงสายๆว่าจะมีตัวหรือเปล่ามีตอดบ้างครับผมแต่ยังไม่ได้ดึงนะครับผมเงียบๆครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม แล้วครับผมหน้าดินตัวที่สองครับผม นะครับ หน้าดินมาอีกตัวครับผม ว้าว ตัวสวยมากครับ มาอีกตัวจนได้ครับผมโอ้โห หอม มาอีกตัวครับ อื้อหือ กว่าจะได้ตัวครับ
บอลโดดตรงนี้ ขึ้นยากลงยาก ไม่ถึง
ครับกว่าจะได้ตัวครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย กูกำลังขึ้นเลย โดนหัวเลย
ปีนเหรอ
หัวโดนหัว
ผมตัวสวยๆมาอีกตัวครับผม งามๆครับ ผมอีกตัวครับตัวสวยๆครับ ครับนะนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับใน อี พี ที่สามร้อยสี่สิบสามครับนะหมายป่าปลาครับแถวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมวันนี้ลงหน้าดินไปทั้งหมดสี่คันครับผมลงชิงหลิวไปสองระยะนะครับระยะสามเก้ากับสี่ห้าครับพอได้ตัวครับกินไม่ค่อยจัดครับห่างตัวครับเดี๋ยวสักครู่เราก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ปลาหนีหมดแล้ว
ครับผมตอนนี้เก็บหลิวเหลือหน้าดินครับผมพอได้ตัวครับผมสวยๆครับ
มาดิ
เดี๋ยวให้เขาตกให้เสร็จก่อน
ฮะ
ให้เขาตกให้เสร็จก่อน
อย่าเถอะ
เฮ้ยแน็ก แน็ก
คือมันปล่อย
บอกบึกวาง
ได้อีกแล้ว เล่นได้ป่ะพี่บอล เล่นได้ป่ะ
ได้อยู่
ตัวครับผม
หัวเราะหัวเอาอยู่ อยู่ไหน บกอยู่ อยู่อยู่ กูเห็นเห็นตัวปลาละ
ปอนกำลังมา
มาเบ็ดเหรอ
อืม
โอ้โห
ให้มันมาเล่นด้วย
ไซส์สวยๆครับ
มีเรื่องกูให้ก่อนนะ
ไซส์ใหญ่ๆครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จะพูดดิ
มันเหยียบมึงอ่ะ มันเหยียบมึงอ่ะ
ตากูแล้วทีนี้ เดินกูเล่นอย่างนี้เลย
โอ้
เด็กเล่นน้ำครับ
อิ่ม
เมื่อกี้กูลงมาไงวะ
ลงมาแบบเกือบโดนหัว ลงก็ใกล้โอ๊กเลยกูอ่ะ
แล้วก็เกิดโดนหัวเลยเหรอ รีบลง
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับท่านนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับใน
มาไหนอ่ะ
อี พี ที่สามร้อยสี่สิบสามนะครับหน้าบ่อประปานะครับแถวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลทางขาดครับผมวันนี้มาตกหลิวสองระยะระยะสี่ห้ากับระยะห้าสี่นะครับผม
บอดอันสูงสุดอ่ะ
ไม่ค่อยมีตัวครับและตกสปิ๋วเปิดไปคันหนึ่งครับพอได้ตัวครับแล้วตกหน้าดินไปอีกสี่คันนะครับผมอ่าก็กินดีช่วงเช้าครับผมช่วงหลังๆมาค่อนข้างเงียบครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมเดี๋ยวมาดูปลารวมกันนะครับ ครับผมไซส์สวยๆครับผมแต่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมน่าจะได้สักสิบยี่สิบตัวครับผมกับปลาตะเพียนไซส์ฝ่ามือครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งกับ อี พี สามร้อยสี่สิบสามครับผม นะปลาปลา แถวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ